왜 ทุกคนจะ 가면 혹, 혹주몽 이십 뺀나티 broadcast 혹주몽이에요. Today very long time broadcast. Today is very long time broadcast. Wow, wow, wow. 삐뽀, 삐뽀, 삐뽀. I wake up. ไม่ไม่ไม่ Okay, everyone. 음. 와, almost morning이에요. ทุกคนจ้า almost morning. Oh my god. Oh my god. Oh my god. ทุกคนจ้าวันนี้ morning. ทุกคน happy กามิน happy. ทุกคนสนุกกามินสนุก 잠깐만. 두둔 두두두두.
ผ่านคืนวันโดยลำพังเท่าไรเรื่องดีและร้ายที่เจอมากมายคิดว่าไม่เป็นไรถ้าฉันต้องการคนเดียว
딴 딴 딴 가서 고
จากวันที่ชีวิตฉันมีเธอเชื่อไหมว่ามันต่างไปมากมายจากนั้นที่เคย
Really? ทุกคนทุกคน happy กามิน happy.
ดูยาก
I'm so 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 happy everyone ค่ะ because ทุกคน happy ค่ะ
ไม่นานดูยังเคย
잠깐만 for using 또
ฉันผ่านมันได้ร้ายได้ง่ายได้ฉันยิ้มได้กับทุกเรื่องที่เข้ามา
네.
ทุกอย่างที่เคยเห็นในวันนี้สวยงามกว่า
지 금 봐
เพราะมีเธอ
더
ฉันได้ค้นพบว่าดีเท่าไรที่ได้มีเธอร่วมทางกันไปช่วยว่าฉันยิ้มง่ายกว่าทุกวันที่ผ่านฉันมีเธอตรงนี้
어디 갔 지? ทำให้โลกนี้ไม่กว้างเกินไป ทุกวินาทีจะมีความหมาย
ก็เธออย่าทิ้งกันไป
พอฉันชอบที่ได้มีเธอ คืนที่มนมนที่เคยเงียบเหงาแต่วันนี้ฉันกลับมองเห็นดาววันพรุ่งนี้ที่เคยว่างเปล่าไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป
ฉันผ่านมันได้ร้ายได้
ได้ไงฉันยิ้มได้กับทุกเรื่องที่เข้ามา
ทุกอย่างที่เคยเห็นใน
ในวันนี้สวยงามกว่าเพราะมีเธอฉันได้ค้นพบว่าดีเท่าเท่าไรที่ได้มีเธอลงทางกันไปเชื่อไหมว่าฉันไม่ง่ายกว่าทุกวันที่ผ่านแต่ฉันไม่ชอบตรงนี้ถ้าทำให้โลกนี้ไม่กว้างเกินไปและทุกวินาทีจะมีความหมายโปรดเธออย่าทิ้งกันไปเพราะฉันชอบที่ได้มีเธอ どうも、どうも、どうぞ、どうも、そ、どうも、ぞ、あり、おい、おい、ありがとうございました。はじめまして。よろしくお願いします。あ、あなたは日本人ですか？ありがとう、本当にありがとうございます。โอ้ดีมากอ่าはじめまして。私の名前はカーミンです。よろしくお願いします。โอ้โอ้อินดี้ที่ได้รู้จัก Mm, thank you so much. My my family is my um my family is Thai people. Thai people. So many Thai people ค่ะ
ก็เคยดูฝึกคนรักกันให้แต่มองวันนั้นยิ่งเห็นและฉันไม่เข้าใจไม่มีเหตุ
ผลที่ชัดเจนอะไรมันดีไม่ดีที่เคยมองเห็นของแบบนี้รักและสุขอย่างนั้นรักและเจอกันนี้ในไหนรักที่อะไรแต่ไปสายพุงหรือรักกางเกงที่นุ่งว่าดูสวยดีรักที่นามสกุลรักที่เอาหุ่นลุกรักเพราะว่าไม่จนไม่สักตั้งหายใจ เธอจะทำอะไรต้องเป็นข้างกันคู่กิ๊กซึ่งกันและกันไม่สนสายตาใครซึ่งฉันไม่เข้าใจไม่ขอรักใครละกัน
เมื่อเธอสนใจ
อืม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 
จะชวนเราให้ลองรักกัน
อืมอืมไป 불러주는
ให้บอกฉันว่ารักแท้นั้นคืออะไรเธอมีเหตุผลที่ชัดเจน
ชัดเจน
ทำไมเราควรรักกันถ้าฟังดูวัน
ที่ไม่เข้าใจก็คิดไปว่าฉันและเธอจะต่างกันแต่แล้วเมื่อได้ใกล้กันจู่ๆในใจนั้นก็เริ่มผูกพันไม่รู้ตัวอุ่นไปทั้งหัวใจกว่าใครที่พบมาชีวิตฉันมีคุณค่าและมีความหมายคงเป็นวันที่ฉันรักเธอคงเป็นวันที่ฉันมั่นใจคงเป็นวันที่ฉันรับรู้ว่าเธอคือคนสำคัญแค่ไหนคงจะได้เธอได้รักกันคงจะได้เธอนั้นเคียงข้างกันไป ฉันรักเธออยู่
พูพู thank you.
วันนี้ฉันรู้คำตอบของหัว
หัวใจขอบคุณค่ะ เคยพาไปคิดไป บอกกับหัวใจคงไม่ใช่เธอที่ตามหาแต่แล้วกำลังพบว่าไม่มีคนไหนจะตรงกับใจได้เท่าเธอ ต่อจากวันนี้ไป อีกนานสักเท่าไหร ชีวิตแค่มีเธออยู่ฉันก็สุขใจ คงเป็นวันที่ฉันรักเธอ คงเป็นวันที่ฉันมั่นใจ คงเป็นวันที่ฉันรู้ว่าเธอคือคนสำคัญแค่ไหน คงจะได้เธอได้รักกัน คงจะได้เธอและนั้นเคียงข้างกันไป ฉันรักเธออยู่ วันนี้ฉันรู้คำตอบของหัวใจ ขอบคุณค่ะ คงเป็นวันที่ฉันรักเธอ คงเป็นวันที่ฉันมั่นใจ คงเป็นวันที่ฉันรู้ว่าเธอคือคนสำคัญแค่ไหน คงจะดีได้ได้รักกัน คงจะดีเธอและนั้นเคียงข้างกันไป ฉันรักเธออยู่
วันนี้ฉันรู้คำ
ตอบของหัวใจ
ฉันรักเธออยู่ วันนี้ฉันรู้คำตอบ
ของหัวใจ 어, 가민, coming soon 희유인데 희유. Everyone ค่ะทุกคนขอบคุณค่ะ เพียงอยู่ข้างข้างคุณอบอุ่นในหัวใจ เพียงได้เดินเคียงข้างคุณต่างมีความละมุน ถ้าฟ้าดวงใจแล้วก็ยังนึกภาพพอที่แสนไกล ที่ไม่มีใครเคยก้าวล้ำข้ามผ่านพ้นไป คือตั้งดาวที่ลอยกลางฟ้าจะมาเลี้ยงลอยเป็นมาลัยพร้อมใจ ถ้าฟ้าดวงใจแล้วก็ยังนึกภาพพอที่แสนไกล ที่ไม่มีใครเคยก้าวล้ำข้ามผ่านพ้นไป แค่ดวงดาวที่ลอยกลางฟ้าจะมาเลี้ยงลอยเป็นมาลัยพร้อมใจ ผูกกัน เพียงแค่ใจเรารักกัน บทบาทความสำคัญเป็นได้ เพียงแค่ใจเราสองใจ เข้าใจในรักจริง แต่เราเนี่ยเพียงเงาที่ว่าเดียวได้ไปใต้แสงจันทร์สุขสักเก้าดวงดาวแพร่พราวมามือลอยฟัง ลงกันเป็นพยานแห่งรักที่ไม่มีพิธีใดจะสำคัญ หากเรามีเพียงเงาที่ว่าเดียวได้ไปใต้แสงจันทร์ สุขสักเก้าดวงดาวแพร่พราวมามือลอยฟัง รวมกันเป็นพยานแห่งรักที่ไม่มีพิธีใดจะสำคัญ เนื้อใจ ดู ดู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  คาไม่ไม่ ไม่อ่วง어떻게ตั้งอย่างไร ดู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  แต่เรามีเพียงเงาที่ว่าเดียวได้ไปใต้แสงจันทร์ สุขสักเก้าดวงดาวแพร่พราวมามือลอยฟัน ผู้ชิงชา ผู้ชิงชันค่ะ Long time no see. Thank you. อินดี้อินดี้ What What time is it now? คาเมนไม่อวง เพลงรักที่ไม่มีพิธีใดจะสำคัญ เนื้อใจ โซดา thank you. Hello. ทุกคนทำไมตอนนี้มา Together with Gamin, thank you. คิดอยู่ทุกวัน คิดอยู่ทุกคืน คิดว่าสักวันตัวฉันคงถูกลืม น้อยลงทุกวัน ที่เราคุยกัน เพราะว่าอะไรเธอถึงได้เปลี่ยนไป คิดถึงคิดถึงเธอคิดถึงคิดคิดแต่ไม่ถึงเธอเธอรู้บ้างไหมว่ามีใครทนทุกข์ทรมานอยากรู้เพียง คิดถึงของเธอจากฉันเท่ากันหรือเปล่าถามจริงๆว่าใจเธอเปลี่ยนไปหรือเปล่า ฉันไม่คิดไปเองใช่ไหม ความคิดถึงที่ฉันได้เคยส่งไป ไปไม่เคยถึงเธอเลย แต่ถึงวันนั้น วันที่เราหกเลิกกันไม่เคยลืมเลยอินเธอสักครั้ง จำได้ไหม วันที่เราทะเลาะกันเธอยังอภัยให้ฉันอยู่ทุกครั้ง ความทรงจำยังทำให้ฉันคิดถึงคิดแต่ไม่ถึงเธอคิดถึงคิดคิดแต่ไม่ถึงเธอเธอรู้บ้างไหม ทรมานอยากรู้เพียง
ความคิดถึงของเธอกับฉันนั้นเท่ากันหรือ
เรา จริงๆ
ใจเธอเปลี่ยนไป
เรา
ฉัน
ไม่คิดว่าเองใช่ไหม
ความคิดถึงที่ฉันได้เคย
ส่งไป
ส่งไปได้เพียงในความทรงจำที่มีเราเรื่อยมา แค่นั้น
ทุกคน
ฉันก็มีน้ำตา
ตอนนี้ together with gamin thank you so much ค่ะทุกคนจ้า
ความคิดถึงที่ฉันได้เคยส่งไป
โพชินชัน thank you อินดี้ thank you so much thank you Hey thank you ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะผู้ชินชันค่ะขอบคุณค่ะ thank you so much thank you
ใจเธอเปลี่ยนไปหรือเปล่า
ว้า thank you
ไม่คิดไปเองใช่ไหม ความคิดถึงที่ฉันได้เคยส่งไป ส่งไปได้เพียงในความทรงจำที่มีเราเรื่อยมา แค่นั้นตอนนั้น
Thank you, thank you, everyone. Thank you so much ค่ะขอบคุณค่ะ
ความคิดถึงที่ฉันได้
어? 뭐야? 아이, 터치 터치 알라이 카. มองเวลาก็เกือบเที่ยงคืน ซึ่งคืนนี้ก็เป็นเวลาของปีใหม่ มองทางใดมีแต่แสงไฟ สวยเพียงไหนหัวใจก็จำได้ลืมลา มีเพลงเปิดดังมีผู้คนรอบกายหัวใจก็ยังเงียบเหงายังมีคนพิเศษอยู่ในคืนพิเศษคืนสำคัญอีกคืนที่ต้องอยู่อย่างเหงาใจยังมีคนพิเศษจำเมื่อคืนข้ามผ่านคืนสำคัญอีกคืนที่ความเหงาคืบคลานหัวใจ Thank you นัทชนค่ะ ทุกคนเป็นคามิสเปเชียลค่ะ เราเวลาจะผ่านข้ามปีค่ำคืนนี้เหมือนเดิมด้วยใจที่ว่างเปล่ามองทางใดเจอแต่เรื่องราวของความรัก
ของคนที่มาคู่เคียงกัน
มีเพลงเปิดดังมีผู้คนรอบกายหัวใจก็ยังเงียบเหงายังมีคนพิเศษอยู่ในคืน พิเศษ
คืนสำคัญอีกคืน
เอ๊ะ
ที่ต้องอยู่อย่างเหงาใจอยากมีคนพิเศษ
เอนเจลิก
จับมือกันข้ามผ่าน
เอนเจลิกมาแล้ว
ที่ความเหงา
เอนเจลิกคุคุค่ะ
หัวใจ
Thank you เอนเจลิกเอนเจลิก here here so 이거 아니 I'm sleepy เอนเจลิก Thank you เอนเจลิกมาแล้ว
มีผู้คนรอบกาย
คุคุค่ะ Just do gamin thank you ยังมีคนพิเศษอยู่ในคืนพิเศษ คืนสำคัญอีกคืนที่ต้องอยู่อย่างเหงาใจ ยังมีคนพิเศษจำมือกันข้ามผ่าน คืนสำคัญอีกคืนที่ต้อง ทุกครั้ง หัวใจ อือ เออ
ถ้าฉันมี
ทุกคนกามินห้องทุกคนทำไมมักดีใจค่ะ ก็แบบโอ้ฮาวฮาวโอ้ตอนนี้ฮาวฮาว just หนึ่ง time ค่ะ
แบบนี้มันจะผิดหรือเปล่า
잠깐만 อืม
เป็นรถที่เคยลิ้มลอง และรักตั้งแต่แรกเจอ
I think ทุกคนชอบกามินฮาอุงทุกคนชอบค่ะอะไร <laughs> โอเคกามินจริงๆจริงๆห้า เอ เอ็ม นอนค่ะสาม สาม เอ เอ็ม ค่ะ ดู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  I'm so happy everyone ค่ะ Just สบาย 막 가민 my 우엉 with ทุกคน together I'm so happy thank you everyone ค่ะ with กามินค่ะ
ถ้าเธอรักใครคนหนึ่ง เธอเองจะรู้หรือเปล่า ว่ารักของเธอชั่วคราวหรือรักของเธอยาวนานกว่านั้น ถ้าเธอพบใครคนหนึ่งที่เธอให้ความสำคัญ เมื่อเธอสบตาคู่นั้นเธอรู้สึกอย่างไร รักหนึ่งอาจเกิดด้วยความคิดคิดหรือมันอาจเกิดด้วยถ้าตั้งใจหรือมันอาจเกิดโดยเหตุผลใดๆไม่ใครจะเลยลองรู้ เกิดเพราะใครนั้นหมดหรือใครเก็บกดแค่ไว้ให้เจอ ต้องพบกันอยู่เสมอ ทุกครั้งไป
ถ้าเธอรักใครคนหนึ่ง เธอเองจะรู้หรือเปล่า ว่ารักของเธอชั่วคราวหรือรักของเธอยาวนานกว่านั้น ถ้าเธอพบใครคนหนึ่ง ที่เธอให้ความสำคัญ เมื่อเธอสบตาคู่นั้นเธอรู้สึกอย่างไร Lucas, why don't sleep? What time? What time check? 오, 아, 오케이. เมื่อรักเปลี่ยนไปในความรู้สึกเธอไม่ต้องตรึกตรึงลึงลงไป ติดตามฟังเสียงหัวใจพาร่องลอยไปจนไกลดูฝัน เมื่อรักไม่อาจกำหนดและไม่อาจกดเกณฑ์ไม่ให้เกิดเธอเพียงแค่ปล่อยให้ใจตลอด ลอยไป 아, 아, everyone 가. <laughs> 아니, 아니, 그, 루카스, 루카스 체코 타임 가면, 체코 타임 약 루카. 데이지, 데이지, 패밀리, 타일랜드 타임 가면 루카. Because 가면 콘타이. เมื่อเธอสบตาคู่นั้นเธอรู้สึกอย่างไร ถ้าเธอรักใครคนหนึ่ง และติดตราตรึงหัวใจ ความรักจะเกิดขึ้นมาแบบไหนอย่างไรคงไม่สำคัญ
ที่เธอรักมาทั้งหมดทุก
아, วันนี้
ที่มันเป็น
วันนี้ who, who.
ชีวิตนี้แค่นั้นที่ใจฉันต้องการแม้นานแค่ไหน
어? วันนี้ พี เอ็กซ์ birthday คะ
จะเป็นความรัก
Mode X super one Mode X is พี เอ็กซ์ คะ 에? 피엑스 is P, 피엑스 ใช่ไหมคะ No X, No X ใช่ใช่ พี เอ็กซ์ before 얼마 전에 생일이었는데 ใช่ใช่ใช่ Who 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 데이지 패밀리 ค่ะ congratulation ยินดีด้วยค่ะ
มองไปก็มีแต่ฝนโปรยปลายในหัวใจก็มีแต่ความเหน็บหนาวท้องฟ้าที่มองไม่เห็นแสงดาวคืนเหน็บหนาวยิ่งทำให้ใจเราหนาวสั่นอยากอยู่ดูแลให้เธอฝันดีแต่ใจก็รู้ดีก็หมดเวลาของฉัน อยากจะ อยู่กับเธออีกนานนานนานแต่ก็คงต้องลาพร้อมใจที่ไว้วัน
So if Daisy ค่ะ congratulation ค่ะ
แต่ใจของฉันบอก อยากอยู่กับเธอต่อแต่ฉันวิงวอนกับเธอได้เพียงสายตา
อยู่ต่อเลยได้ไหม อย่าปล่อยให้ตัวฉันไปเธอก็รู้ทั้งใจใจฉันอยู่ที่เธอหมดเลยตอนนี้อยากได้ยินคำว่ารักแค่บอกรักแม้เป็นผมปกฟ้าคงรู้ดี คืนนี้ให้ฉันได้อยู่ใกล้ๆเธอ
ก็เพราะว่าคืนนี้ฉันกลัวว่าฉันจะนอนฝันร้ายถ้าฉันต้องกลับไปไม่มีเธอเคียงข้างฉันนาฬิกาคง
ใช่โลล่า
ของฉันที่ไม่มีเธอคงว่างเปล่าอยาก
อ่ะโลล่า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 อ่ะสับสน
คงหมดเวลา
โลล่าค่ะกามินตอนนี้เกาหลี Korea time almost morning ค่ะ
ใจที่ไว้วันแต่ใจของฉันบอก อยากอยู่กับเธอต่อแต่ฉันวิงวอนกับเธอได้เพียงสายตา
อยู่ต่อเลยได้ไหม
อย่าปล่อยให้ตัวฉันไปเธอก็รู้ทั้งหัวใจ
กามินทำไมไม่ไม่
เธอหมดแล้วตอน
here 막ทำไม막 red คะ
รักแต่คำบอกลาเมฆฝนบนฟ้าคงรู้ดี คืนนี้ฉันดีอยู่ใกล้ๆเธอ
อยู่ต่อเลยไหม อยู่ต่อเลยได้ไหม ดีใจจริงตอนนี้ค่ะนี่ตอนนี้ไปนอน
อยู่ต่อเลยได้ไหม อย่าปล่อยให้ตัวฉันไปเธอก็รู้ทั้งหัวใจฉันอยู่ที่เธอหมดแล้วตอน
สอง 이거 뭐야? 바다! Thank you! 뭐야? 바다카 코콩카 thank you! มี ล้านดวงฉันขอได้ไหมสักดวงหนึ่งช่วยฟังฉันทีพากาจาขอบคุณค่ะ thank you ว้าทีมเลเวลสี่สิบหกค่ะ congratulations เลเวลห้าสิบ let's go ขอดวงดาวให้ช่วยฉันสักที เนื่องจากตอนนี้ฉันรู้สึกจิตใจมันอ่อนไหว อยากจะรู้ว่าเขาเป็นยังไงจากคำพูดวัน
เพราะฉันเพิ่งบอกรักไปและเขา ก็รับฟังทุก
เป็น
ทุกถ้อยคำเหมือนความฝันแต่ฉัน
เอนเจลินขอบคุณค่ะ thank you. Thank you so much เอนเจลินค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ thank you thank you just just we together ค่ะ thank you just thank you thank you เอนเจลินขอบคุณค่ะ thank you.
ฉันขอได้ไหมให้ทุกสิ่งเป็นจริงเรื่อยไป
โทรจากวันนี้เขามีแต่ฉันในหัวใจฉันอธิษฐานและขอเรื่องราวให้ช่วยฉันสักทีเนื่องจากตอนนี้ฉันรู้สึกจิตใจมันอ่อนไหวอยากจะรู้ว่าเขาเป็นยังไงจากคำพูดวันนี้เพราะฉันต้องบอกลาไปและเขาก็เลยฟังทุกอย่างทุกถ้อยคำเหมือนความฝัน
แต่ฉันก็ไม่อาจแน่ใจ
พรุ่งนี้เรื่องของเราจะสุขหรือแสนเศร้าจะว่าเขาเราไว้ช่วยบอกช่วยบอกให้ฉันได้รู้ให้มั่นใจ คันและคอยมันแยกกันทนไม่ได้ไปช่วยบอกฉันและทำด้วยได้ไหมว่าพรุ่งนี้เขากับฉันนั้นจะเป็นอย่างไรเพราะฉันต้องบอกลาไปและเขาก็และฟังทุกอย่าง
ทุกถ้อยคำเหมือนความฝันแต่ฉันเองก็ไม่อาจแน่ใจ
พรุ่งนี้เรื่องของเราจะสุขหรือแสนเศร้าจะวอนขอเราให้ช่วยบอกทีขอบคุณค่ะ thank you everyone ค่ะ Daisy Family วันนี้ก็ทำได้ดีมากค่ะทุกคนจ้าว้าววิกามิน long time ค่ะทุกคนวิกามินเจ็ดชั่วโมง over ค่ะตอนนี้เจ็ดชั่วโมง with กามิน thank you so much ค่ะ everyone ค่ะ and uh, my life ยังไม่นอนค่ะ my life every day thank you M V P คือ video clip thank you so much ค่ะ and มุนใจไว้ขอบคุณค่ะโลล่า thank you พิธีจ้า love you พิธีคิดถึงค่ะ have a nice day ค่ะเร็วๆน้องค่ะทุกคนจ้าพักผ่อนนะคะทุกคนจ้า and uh, โลล่า thank you โลล่า safe flight ค่ะพรุ่งนี้ safe flight and เอ่อนอนเยอะๆค่ะ Thank you วิกามินค่ะพรุ่งนี้ไปไป again go back เอ่อตอนนี้มา with long time เอ่อ I think โนลาตอนนี้เหนื่อยค่ะ Thank you so much. เอสโดจ้าเอสโด what time น้องค่ะจริงๆจุนเจนอนค่ะ จินจะต้องนี่นอนคะ วันนี้วันนี้โอเคไหมคะจินจะวันนี้โอเคไหมคะ ไม่พีบอกคะ No, thank you everyone, thank you so much. Toy, thank you. ขอใจค่ะขอบคุณค่ะ thank you so much ค่ะน้อง